บูได้เด็กน้อย
เออ
มันสำหรับผิวเด็กน้อยเนาะใครก็สู้สบู่ให้เด็กน้อยอยู่ดอก <laughs> เออ
ที่มันหนามเล็กน้อย
เออ
ทำหมดเท่าไหร่
แล้วไล่ให้ก่อน
เป็นหอดหนาป๊อดโธ่
บ่พอนี่ฮะ
บ่พอใช่ไหม
จกมาอีก
หมด
อืม
ล้านกว่า
<laughs> สามแสน บ่พอยังว่าจกมาอีก
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิมาซื้อมุ้งให้ เอฟ ซี อันนี้เก้าสิบพัน อันหนึ่ง สาดแบบแสนสามสิบ
ซื้อหยังแน่มื้อนี้นะ
หลายอย่างอยู่
เอ
เดี๋ยวเบิ่งกัน
อ เสื้อผ้าหน้าแพรบ่
มีแพขม่า
แพ้
แพขม่า บ่มี
แพ้อาบน้ำบ่
แม่
นี่แพ้อาบน้ำมันมี
เราบ่เข้าใจเด้เนาะแพ้เข้ามา
แพ้ขมัก
มันแบบ
บ่เข้าใจสิ
เออ
โอ้ย
ผ้าขนหนูเขาเอิ้นน่ะ
บ่ได้ผ่าแพขม่า
เออ ฮะเด้ ผ้าขนหนูนี่
ซื้อเป็นอยู่บ่บ่าวจอย
อ่า
ผ้าขนหนูแบบนั้นผ้าที่เราเจลูกเราหันได
แม่น อ๋อผ้าขาวม้าอัน
อ่าเด็กน้อยก็มีที่
ตากโลหั่นบ่
แม่น
อ่าอันนี้ก็แพร่ตุ้มเล็กน้อยคือกันอันนี้ก็ได้
สุดเสือเด็กน้อยนะเสือเด็กน้อยเสือเด็กน้อย
อันเท่าไรผ้าตุ้ม
อืม
เด็กน้อย
น้อย
สุดเด็กน้อยก็มีอยู่บ่
เป็นยังก็ สามสิบพัน
สามสิบปลายพัน
สามสิบห้า
สามสิบห้าเออเอาอันหนึ่ง
โอ้ยเด็กน้อยห้าเดือนมันก็สิใช้สิทธิ์
นี่แหละคือว่านั้น
เอาแพรแล้ว
ตัวไหนมาน่ะ
แพรให้นุ่มนุ่ม
เอาอันหนึ่งเนาะ แล้วก็ใช้
เป็นมือกลองของมาจ่อยเพิ่นให้แสนหนึ่งบ่ได้นี่
ไว้
<laughs>
ซื้อเสื้อให้แม่แล้วก็ไม่ใช่แม่แล้ว
สายเดี่ยวบ่ อืม
เสื้ออะไรแบบนั้น เสื้อแบบใดแบบ
นี่บ่ นี่บ่นี่บ่
เรื่องผู้เฒ่าก็แบบนี้เลยนี่
เอ้ย
นะ เราก็ไม่ได้เท่า
อันนี้บ่
เออ
เรา
มันก็สิบสี่สิบห้าปีไปซื้อเสือ
เออ คืออื่นว่าแม่แม่บ่รู้ว่า
<laughs>
ผู้เฒ่าให้กับโพดดอกเลย
ซื้อไว้รุ่น
อืมเสือวัยรุ่นโซเอิร์กจักหน่อยฮะบ่
ชง
<laughs>
อันนี้ได้โตเท่าไหร่
นี่เด้เสือวัยรุ่นก็เห็นแต่เขาใส่นี่แล้วนี่ นี่เด้เสือวัยรุ่นนี่เด้นี่ โตเท่าไหร่นี่ฮะ
แสนเช้า
แสนชาวเออ
แม่วัยรุ่นเหรอ
รุ่นให้แสนแสนหนึ่งบ่ได้บ่
อะไร
อืม
เอาเอาตัวหนึ่งได้ปะ
ได้
อืม
โอ้คืนหอดปัญหาเชยพออันนี้นะ สบายดีครับ
<laughs> เออ
เออ
เพิ่นมากับ
กำลังมาเลือกเสื้อผ้ากับบ่าวจ่อยกันเนาะ
ภรรยาเพิ่นมื้อนี้เนาะพี่น้อง
สิไปผู้แหละพี่น้องเอ้ย
เออ ไปทางใดน่ะ
สิไป อ่าผู้แหละไปหาอัน
น้อง
หยังก็ไปหานางนางร้อยผู้แหละไปหานางร้อยผู้แหละที่ว่าได้ผัวอายุห้าสิบปีน่ะ
อืม
แล้วก็ตัวใดอีกอันหนึ่ง
อ๋อโธ่
ลูกช้องน่ะอายุสิบสองปี
กันคอยในบ่ใส่เท่ากับแบบ
ได้ผัวห้าสิบปี
<laughs> เจ้าหันเลือกเจ้าเป็นผู้หญิงเจ้าเลือกเป็นเด้
บ่แต่ว่าแต่เป็นคนก็บ่ใช่
<laughs>
บ่นะเขาใส่ในใดก็ได้นางร้อยนะ
บ้านนอกบ้านนาเนาะ
แม่นนางร้อยนะใส่ในใดก็ได้
อืม
คอยบ่ฮู้ว่าไปแล้วให้ก็มาให้แล้วสุดนึงเล็กหน่อยในเฮือนค่ะ
อื ม
เพราะแต่มีใส่
เท่าไรไม่ท่าน
<laughs>
สุดกระโปรงเล็กหน่อยเลย
บ่
งาม
จับมาโลดบ่แลให้เราไล่เอาแล้วก็ต่อราคาเอา
อืม
ผู้หญิงบ่
เออจับมาจับมาโลด อันจากต่อก็ได้
มาหาแบบชุดกระโปรงเลย
บ่ลูกละสองคนแหละอลีนี่ฮะ
กระโปรงเล็กหน่อย ผู้หญิงนะใคร
ลูกละสองคนอลีนะนะฮะ
ลูกใคร
อันผู้น้อยๆนะฮะ
อ้าวไปว่าสองคน
พอคนก็ว่าสิบสองปีได้ลูกสองคน อ่า
จักมีลูกกันจักปีเนาะ
จักมีลูกแต่สิบปีพุ่นแหละ
อ่า
สอง
<laughs>
หรือสิบเอ็ดบ่หัวปีไข่ปีบ่จ๊ะ
เออ ใหญ่เติบหรือบ่ หรือว่าซ้ำกัน
ถามเขาได้
อ่าเพราะว่าเรา
ยังบ่เห็นคนหนึ่ง
อ๋อ
ยังบ่เห็น
ว่านนี้ยังบ่เห็น
เออเออเออ
นะ
มันไปไหนไกลบ่
ต้องบ่จ่อยก่อน
สามสิบวัน
มันไม่สี่สิบ
สามสิบอะไร
บ่
ซื้อหลายโตอยู่เจ้าก็ลดให้ในตัว
อืม
ถ้าเอาหนักรถตัวนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จับเอาจับเอาแล้วก็ไปให้อัน ต่อราคารถมันจะง่าย อืม
ตอนนี้ก็อยู่ตลาดรักสามสิบห้าพี่น้องเลย
ซื้อให้แม่แล้วนะเจ๊
สบายดีเนี่ยจี้
สบายดี
เอ
มันเจอสุดได้
อืม
อเนาะ
หน่อยมันอย่างเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ซื้อให้แม่แล้วตัวไหนวะตัวนี้บ่
กำลัง
อันนี้คือกันบ่
แห่ซื้อเสื้อผ้าพี่น้องเลยเนาะเอา
สี่สิบ
เออเอาอันนี้ก็เอารถ
สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อ
ชื่อไอ้แม่เหรอ
เออแบบไหนวะ
เออเอาดูเจ้าผู้หญิงกันนะรู้จักนะ
อันแม่เขาก็มักแบบนั่นแหละ เนาะ
บอกแล้วเอา
แบบคอยเว้าฮะ
อ่ะ
บ่แบบว่าบ้านนอกบ้านนาเขาก็อาจจะ
บ้านนอกนะเอาแบบนี้
บ่ใช่ภาษาเขาบ่จัก
ไปใช่บ่
อืม
เอาแบบชุดบ้านๆน่ะนะ
คือเป็นบ้านกัน
เออ
นี่ได้สุดกีฬา เอาเป็นชุดนี้นี่ ใช่
เออ
นี่เป็นชุดนี่นี่นี่ นี่เด้ส่งนี่นะ
ไหน
อันนี้นะ
เออส่งก็ นี่ส่งจะคือเอาเอาแบบนี้
ของใส่
เดี๋ยวจะเอาอีกตัวหนึ่ง
เป็นว่าเขาไล่นะพวก
<coughs> โอ้ย เฮ้ย
ใส่
นี่
แต่ว่าเขาใส่สบาย
ซอย
<coughs> เฮ้ย
เอามาเนาะก็เลยแวะ
อะไร
ชุดตั้งแต่ที่หาพัน
ซื้อของ นี่นะ
แต่อันนี้ได้ใส่ที่ปล่อยนะบอเห็นหนาตา
บ่เรากะเด็กน้อยๆหนึ่งนะนี่เอาสุด
ถ้าไปเอาสุดเขา
เอาไปเอา
สุดกีฬานี่แหละถึกแล้วนี่
อ่า
เรายังบ่ได้เฒ่า
นี่นี่เอาส่งขายาวตัวไหน
สบู่ยาสระหัวยาสีปอกสีฟันมันหลายอย่างไงกันดิสิ โอ้หลายอย่างเครื่องใช้เขาน่ะ
โอ้ย
ยังกับบ่มีแม้แต่ผ้าห่มตุ้มยังบ่มี
ขาดหลายอย่าง
ผ้าห่มสิตุ้มยังบ่มี หลายอย่าง
พอ ค่อยบ่มีสบมือเลยนะก็อยากได้อยู่
เอามันสมคน
สองล้านนี่คันแม่นงบสองล้านก็สิพอหรือบ่บ่าวแอน
เออ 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 เสื้อครับบ่
บ่าวแอนก็ไปคือกันเนาะเอาสบายดี
<laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเจ้าเป็นตากล้องบ่
โดยเป็นตากล้องให้บ่จ้อยมื้อนี้เพิ่น้จ้าง
โอ โอ้เพิ่นจ้าง
เพิ่นสิซื้อศพมือเพิ่นสิซื้อศพมือให้ใครเพิ่นว่า
เออเพิ่นจ้าง
เออจ้างซื้อศพมือให้เพิ่นว่าข้อยก็ได้ศพมือก็ดีใจแล้วข้อยน่ะบ่ได้อยากได้หยังมากมายดอก อยากได้ศพมือซื่อๆศพมือใส่ขับรถตากแดดนี่แล้ว
มือในไดอันน่ะ เออเจ้าบ่มีสุกมือบ่
บ่มีบ่มีขาดศพมือตอนนี้นะ
ก็พอล้างมือจังแหลยิ้มเนาะ
ล้างมือดำแฮงเลยได้
เอาแล้วส่งขายาว
คนกับผู้จบผู้งามมันล้างมือมันแล่แหล่
คนผู้ซื้อนี่
เออ
ที่เอาอย่างเดียวนี่นะลบหมองลบเผาทำกัน
เอารถส่งขายาว
ข่อยก็วินหัวยามไม่ได้นี่
เอามาใส่กันมาใส่สบาย
นงได้ ราชินงได้อยู่ปะ
เมื่อเมื่อข่อยจับมึงแพ้มันนี่
โตจิตจ่อยหน่อยๆเนาะ
แค่นี้
เออ
เออได้อยู่ซำนี่ฮะ
ราชินงได้อยู่
เขายังไม่ได้เป็นคนคน
คนจิตใจผอมๆเนาะมัน
ภาษีน่ะที่ให้
นี่เขาหมักใส่กันแบบแบบนั้นทำมันใส่สบาย
เออ ผมคอยอยู่เฮือนนี่ข่อยใส่กางเกงในย่างเลาะแล้วนะข่อยนี่
บ่มันหูดเขาได้
เออ
โตเท่าไหร่นี่นะ
แปดสิบ แปดเท้ามันเป็นแบบ มีสายหู อันนี้บริโนเขาก็ใส่
เราได้รู้จัก
เราสูงอยู่บ่
บ่ได้สูงไปเลยนะ
ทำเจ้านี้
เออ
โอ้ยมันสิยาวกว่าเราแล้วซะ
<laughs> มันยาวเนาะ
เออ
อันนี้มันยาวกว่าฉันนี่
อ่า
เออ
อ่าตัวนี้คืออยู่
นี่นี่เอาสีนี่
นี่ชี้นี่บ่จอมมันจะขึ้นนี่มันเจิดนี่
เออนี่แหละ
เออ
สมกันมาลายเลย เสียหน่อยบ่มีผ้าขาวม้า
เออบ่มีสุดสุดเล็กหน่อยบ่มีเนาะ งาม
เกิดน้อยบ่มีผ้าขาวม้าบัด
อ๋อกระเป๋านี่งามเลย
ผ้าขาวม้าแถวนี้มีบ่
บ่จ้อยกระเป๋างามเลยชื่อให้ข่อยดีกว่านี่
ปล่อยมันจะมาให้เพื่อน
ผ่าเจ๊ลูกฮะ
เออ
อ้าว
เออเขาจะเอิ้นแบบยังแพ้ไปจังวะ
เนาะ
อืม
เป็นเท่าไหร่เนาะ
เขามาเขาเอิ้นขาพี่จ้ะ แปดสิบปกติ ขาเพตาโล
แพตาโลแล้วแพตาโลแล้ว
เออขาเพตาโลมีบ่
เออ
อันนี้ ไปเข้ามาเข้ามาประจักษ์ได้ยังไง
แพตาโลมีแล้วเปล่า
เออเพตาโลแล้วมี
ห่านแล้วหูมีนะแพตาโล
เอิ้นขาเข้ามาแล้ว
เออ ว่าแพตาโลไม่บ่จ่อยบัดนี้
เอาแบบนี้กันเนาะเอาพื้นหนึ่ง
เย็บแล้วเราบอกนะ เออ ไอ้เบิร์ดเพตาโลเฮาหมดแล้วบอก
นั่นดิแพตาโลแล้วจักโลด
อ๋อผ้าขาวม้า
ขาเข้ามาแล้วว่ามันบ่มี
อยากได้เด้บ่จ่อย บ่จ่อย
นะ
พุ่นข่อยอยากได้ตัวน่ะเสื้อกันฝนพุ่นข่อยน่ะ เอ้
นี่เอาสี ชื่อละลายเป็นอะไรบ้างวะ ใช้สามหาพันสาม รวม เอาไปตะลุอันหนึ่งเหรอเออ
แพขาวม้าแพตะโล
แพตาโลขนาดเวียดแล้วยังรู้จักแพตาโล
ขม่านะภาษาไทยอะไรภาษาขม่า
อืม
บอกกันชื่อ
อ่า
เนาะ
ภาษาไทย
เออ
ภาษาขม่า
แพตาโลเออ
ลาวเฮามันภาษาตลก
แพตาโลเจ๊ลูกอะเด้สิเรารู้จักโลด
ประเทศเดียว
เป็นอะไร
อันนี้เอาบ่ อันนี้เอาจะบ่
มือกล้องเนาะมือกล้องบ่เคยจับเส้นอะไรเด้
อืม
ห้าแสนเช้าอ่ะทั้งหมดรวมหมด
รวมหมดแล้วป่ะ
เออขาอันนั้นเออ
เฮตาโล
ใส่เอามาแล้วบ่
อันนี้ดิ
นี่
หาแสนเช้า
แบบ ป๋าจกน้ำแม่เอ้ย บ่ได้ซื้อขนมบ่
กระเป๋าเราตัวนี้ขายบ่ออกแต่ดนแล้วบ่มีแต่ เอาล่ะ
มันหลายปีแล้ว
หลายปีแล้ว
ครบแล้วว่ายัง ไปซื้อกับเขาให้เขา
มีข้าวให้เราพร้อมบ่
เขา
ข้าวทงข้าวข้าวทงครับบ่
ยัง บ่เอา
เป่าน้อยๆบ่
กับเขา
เออ
บ่ได้เข้าเอากับเขา
เออ ปิ้งไก่บ่ปิ้งไก่หลักสาม
เจ้าสิกินบ่
อืม
คันสิกินก็
ปิ้งไก่
ซื้อ
ปิ้งไก่หลักสามค่อยยากอยู่ได
นี่เราไปได้ของ
เออ
หลายอย่างหมดแล้วครึ่งล้าน
เออ เออ
เลย
เบิดห้าแสนแล้วบ่
ห้าแสนกว่าเลย
เออ ครบแล้วบ่บัดนี้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปซื้อตามนั้นไป
เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวเนาะ
เออ
นี่เพิ่นกำลังจะซื้อมาม่าปลากระป๋องเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสามแจ่วนี่ของไทยเลยพี่น้องเด้อ สามแม่ครัวนี่เป็นของ ของหยัง ของไทยคือกัน โอ้นำเข้าจากไทยเลยพี่น้องนี่ คนลาวมักใส่ของไทย อืม ไวๆ อืม อันนี้ก็ของไทย อันนี้ก็ของไทยเอาหมูสับบ่จ่อยมันจะแซ่บกว่า
เออเอาหมูสับก็ได้อะ
อ่า
ยัง
กานกแก้ว <laughs> สบู่กานกเอี้ยงพี่น้อง <laughs> นี่บ่าวจ้อย หาลูกเรายังน้อยคอยจะบอกวิธีเอานี่คือครีมอาบน้ำ คำเด็กน้อยได้
บ่ได้ลูกเราบ่ได้ใช้อ่ะ
ไม่ได้อาบน้ำบ่ อ๋อ โอ้
ซื้อชมพู
เอ่อ จะหัวฮะ เด็กน้อยแล้วนี่ครีมน้ำนี่คืออ่า มันจะเป็นสูตรอ่อนโยนนี่
เขาเขาชี้อาบให้ลูกเขาอยู่
โอ้มันใครกว่าสูตรสบู่ได้ เด็กน้อย
เออ
มันสำหรับผิวเด็กน้อยเนาะใครกว่าสูตรสบู่ให้เด็กน้อยอยู่ดอก <laughs> เออ
ทำหมดอะไร แป๊บนึงแป๊บนึง นะ
แล้วไล่ให้ก่อน บ่พอนี่ฮะ
บ่พอใช่ไหม
จกมาอีก
หมด
อืม
ล้านกว่า
<laughs> สามแสน บ่พอจังว่าจกมาอีก
มาบ่เลื่อนกันหมดจังหวะแล้ว
มีแผบนำบ่ เออยังแผบบ่ทันได้ คุยสามแสนเก้าสิบเจ็ดเนาะ
สามแสนเก้าสิบเจ็ด
แม่นเอาเก้าสิบห้าก็ได้ไหม
สามแสนเก้าสิบเจ็ดนี่มันพออยู่นี่นะนี่ นี่
พอแล้วเด้อ
นี่เก้าสิบนี่ เก้าสิบเจ็ดนี่นี่ทอดมาบัดนี่ เก้าสิบห้าทอดมาห้านี่ <laughs> โอ้เก้าสิบบ่ได้บ่
รุดให้แล้วนี่
<laughs>
ตัวนั้นก็รุดให้
เออ
จะไปซอยคนละวะ
แม่น
ไปซอยทางไหน
เมืองชน
มีเฮือนเขาให้ใหม่ได้อยู่คำสวรรค์
เออครอบครัวมันเป็นจังไดน่ะ
ทุกอย่างเลย
ทุกข์ยากบ่
แม่น อยู่คำสว่างวันไฟใหม่วัน
เออ เออเออ
ใส่แต่เครื่องคาดคิงเลยบ่มีหยัง
เออ
มันก็ขอ
เออ
แต่ว่าอยากไปส่งข้าวให้
ไป เออเดี๋ยวมีโอกาสจะไปหาเพิ่น ไปบ่จ่อยไป